สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะครับด้วยจำนวนสต็อกรถมากถึงสามร้อยห้าสิบคันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ พี พี วี เข้าใหม่นะครับบอกเลยตัวนี้เป็นโฉมที่ใครๆก็เฝ้าถวิลหานะมีแต่ลูกค้าถามหาว่ามาหรือยังมาหรือยังนะครับบอกเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับสีบรอนซ์เงินอยู่ข้างๆผมเลยนั่นก็คือ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับสี่ ปี สองพันสิบ นะครับนะเป็นตัวขับสี่ด้วยนะเป็นโฉมหน้ายักษ์นะคันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะครับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับติดต่อเข้ามาด่วนนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ รายละเอียดของเจ้าคันนี้นะครับ เข้ามาสดๆร้อนๆเลยฝากระโปรงยังร้อนอยู่เลยนะครับผมนี่นะเป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับด้านหน้าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟกระจังหน้ากันชนหน้านะครับไฟของเขาจะเป็นลักษณะแบบมีเขี้ยวมีแง่งตรงนี้ทั้งสองด้านนะครับคันนี้ให้มาเป็นไฟแบบ projector lens นะครับมีไฟเลี้ยวไฟสูง built-in มาให้แล้วอยู่ในโคมแบบนี้เลยนะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่ล่างมาให้กันชน part เดียวกับตัวรถเป็นสีเดียวเลยนะครับกระจังหน้านะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นตกแต่งเป็นสี metallic นะครับจะมีชุมีฉลุฉลุปุปุแบบนี้ด้วยนะเป็นสอง สองชั้นนะครับมีตกแต่งบริเวณด้านหัวกระจังด้านบนบริเวณปลาย ของฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับในส่วนของฝากระโปรงเขาก็จะมีในตัวของสกู๊ปดักอากาศด้านบนนะครับนี่ นะจะมีมาให้นะอันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ขับสี่นะด้านข้างของเขานะครับมีกระจกไว้ส่องมองมุมอับนะครับ นี่นะครับเวลาขับไปเอ๊ะเราไปเหยียบหางมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะนี่ตัวนี้จะส่องได้นะโอเคแล้วก็ด้านข้างเขารายละเอียดนะเป็น part เดิมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นราว rack หลังคานะสีดำ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับนี่ผมโยกมือเดียวรถโยกทั้งคันเลยนะครับรถโยกนี้อย่าคิดไปไกลนะครับอ่ามีกันสาดมาให้ฝนตกไม่ต้องกลัวเปียกติดฟิล์มกระจกบานเดิมนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยว มาให้อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะสั้นๆเล็กๆตะมุตะมิ นะครับผมสัญลักษณ์คำว่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ก็ยังติดอยู่นะนี่ไฟเลี้ยวมีตรงนี้มาให้อีกหนึ่งจุดนะบริเวณแก้มนะครับ ในส่วนของล้อซุ้มล้อนะมีตีโป่งขึ้นมานะครับตรงนี้ อันนี้คือเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับล้อเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับหกรูร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นล้อแม็กมาให้เลยนะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับช่วงล่างเดิมๆนะครับให้ดูก่อนเลย ยังไม่ได้ล้างนะครับ มีแต่คราบเลอะโคลนนะครับ ที่ผ่านการใช้งานมานะครับ อ่านะครับ ถัดมาก็จะมีในส่วนของบันไดข้างเป็นสีดำนะครับ ที่จะเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมมีติดกันรอยมาให้นะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเขาประตูเสา A เดิมๆนะครับ ประตูไม่มีตกนะครับ ตัวยึดน็อตยึดหัวน็อตรายละเอียดเดิมๆนะครับ เสา B ก็รายละเอียดเดิมๆเช่นกันนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการไข ไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผม ดึงให้ดูเลยนะ ไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับโหแน่นมากนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คกลมๆเรียงกันสวยมากนะครับ เห็นเป็นแผ่นเป็น layer แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการซ่อมมาอย่างแน่นอนนะครับ รายละเอียดเดิมๆอ่ะโอเคนะ ในส่วนของ เสา B ผ่านไปนี่ให้ดูห้องโดยสารนะพวกรายละเอียดต่างๆนะ ตัวบานพับตัวยึดต่างๆนะครับ โครงสร้างขอบสันประตูชัดเจน นะครับ ตัว body สวยงาม นะครับ นี่ดึงให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ เม็ดอาร์คกลมๆ สวยๆ แบบนี้เลย นะรายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนัก นะครับ ประตงประตูก็ขอบสันประตูชัดเจนนะครับ มีแต่คราบโคลนนะครับ รายละเอียด เดิมๆทั้งคันนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเขานะ ตัวคัสซีรถนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยสนิม นะครับ ด้านท้ายของเขาก็บริเวณที่นั่งแถวสามมันจะมีตัวกระจกตรงนี้จะเป็นเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำ นะครับ ด้านท้ายของเขาคันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลย ไฟท้ายของเขานี่จะเป็นโฉมแรกๆเนาะ ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบ คือมันจะทรงเหมือนตัวหน้าแชมป์มาแหละ แต่ตัวโคมไฟด้านในมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ พวกไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยมันจะเป็นหลอดไส้นะครับ อันนี้ก็เป็น part เดิมของเขานะ ติดรถมาเลย นะ นี่เป็นหลอดไส้นะ แต่เขาดีไซน์ตรงโคมไฟมันเป็นเหลี่ยมๆ มันจะคล้ายๆแบบ แอล อี ดี นะ มีสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สาม ระบบไล่ฝ้า มีระบบปัดน้ำฝนมาให้นะครับ มีคาดเอวด้านท้ายมาให้ด้วยนะ เป็นโครเมียมนะครับ นี่สัญลักษณ์คำว่า Toyota Fortuner Full Time four Wheel Drive นะครับ นี่ติดมาให้เลยเป็น part เดิมของรถเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีในส่วนของ วี เอส ซี นะ เป็นระบบควบคุมการทรงตัวแบบอัตโนมัตินะครับ กันชนท้ายก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟทับทิมมาให้ ฝั่งละจุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายอันนี้ติดมาให้ด้วย ยางอะไหล่มีมาให้นะครับ ช่วงล่าง เดิมๆนะครับ ให้ดูเลย คานเคิร์นเดิมๆนะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู อ่านี่นะครับรายละเอียด เราให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ ตัวค้ำโช้คตัวโช้คเดิมๆน็อตไม่มีไขนะครับเม็ดอาร์คนะครับต่างๆรายละเอียดเดิมๆประตูบานท้ายหัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยสนิมนะครับเป็นรายละเอียดเดิมนี้ไม่เคยถูกถอดนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีไขขอบสันประตูบานท้ายชัดเจนนะครับไม่มี รอยถลอกนะครับสีไม่มีกระเทาะ นะครับ นี่นะ ขอบสันชัดเจน นะครับรายละเอียดเดิมๆสวยงามมากคันนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ รายละเอียดต่อไปคือรายละเอียดของห้องโดยสารนะครับ นี่นะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับ จะตกแต่งเบาะหนังจะเป็นสีเบจนะครับ อ่านี่นะครับมีแอร์ราวมาให้นะครับสามตอนเลยด้านหน้าคอนโซลแถวสองแถวสามมีมาให้ครบนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับผมไม่ต้องแย่งกัน นะที่นั่งตอนสามอันนี้เราแขวนไว้นะครับ นี่มีกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้ามาให้มีพรมกระดุมติดมาให้นะครับบานประตูก็ ให้ดูพรมก่อน นะช่างภาพตามไม่ทันนี่นะครับบานประตูนะครับตกแต่งเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะสีเบจมีบุบุนุ่มเป็นหนังนะครับเดินตะเข็บสีเดียวกันเลยสีเบจแล้วก็ กระจกไฟฟ้าตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลอ่อนๆนะ นี่วางแก้วนงแก้วน้ำได้ลำโพงลำโพงมีมาให้ครบนะครับกระจกบานเดิมนี่สัญลักษณ์โตโยต้ายังติดอยู่ อ่านะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้าคอนโซลหน้านะครับคันนี้ก็รายละเอียดเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับรถไม่ไม่เยอะแสดงว่าไม่ค่อยได้วิ่งนะถึงเป็นรถปี สองพันสิบ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วตกปีละหมื่นโล นะครับคันนี้ก็จะแถมหนังกระติกมาให้เอาไม่ใช่นะครับนี่นะครับขอบสันประตู นะครับชัดเจน นะครับนี่ไม่มีคราบสนงสนิมนะครับ ก็ กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับล็อกประตู นะครับนี่ล็อกหน้าต่าง โอเคก็คันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อ่านี่นะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อย เก้าสิบหก กิโลเมตรนะครับไมล์ถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับปีรถนะครับผมด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางความไวด้านขวา status ต่างๆเกียร์ ความร้อน น้ำมันนะครับ แล้วก็คันนี้ด้านขวาเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำด้านขวานิดนึงไล่ตั้งจากตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับมีระบบ Security นะครับ แล้วก็คันนี้จะมีระบบ Cruise Control มาให้ มี Cruise Control มาให้ไว้ล็อกความเร็วนะครับพวงมาลัยคันนี้จะเป็นแบบ Multi Function นะครับหุ้มหนังสี่ก้านนะครับจับถนัดมือ ไม่มีย้วยนะครับ ด้านด้านขวาตรงนี้จะเป็นในส่วนของความสว่างนะพวกไฟส่องถนนไฟเลี้ยวด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถปรับตั้งหน่วงเวลาได้ นะคอนโซลตรงกลางตกแต่งไปด้วยสีเทานะครับมีตกแต่งลายไม้บริเวณข้างวิทยุนะครับอันนี้มีการไปเปลี่ยนจอมาเพิ่มนะ อันนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้หมดเลยนะใส่ซีดง ซี ดี ได้อันนี้ใช้ใช้งานได้นะครับปรับตรงพวงมาลัยก็ได้นะ
คิดถึงคุณแม่ตัวเองค่ะว่าถ้าเงินหายไปเขาคง
นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับแต่คันนี้ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับแอร์ออโต้นะครับเย็นฉ่ำสบาย อันนี้มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ มีที่จุดจุดบุจุดบุหรี่นะครับ มีช่อง power outlet มาให้นะครับ มีระบบ traction control มีแอร์หลังมี parking sensor อันนี้ใช้งานได้ปกตินะ วางแก้วนงแก้วน้ำนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นตัวขับสี่นะก็จะมีในส่วนของเกียร์ มีเกียร์เล็กมาให้อันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเกียร์ ขับเวลาเราขับปกติอะเนาะเนี่ยเป็นเกียร์ แบบออโต้นะครับ ฐานเกียร์ตกแต่งแบบขั้นบันไดนะสีเทานะครับผม เก๊ะเกอะก็ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้สำเนาสำเนารถก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเบาะหนังสีเบจด้านหน้านะครับค่อนข้างที่จะนุ่มกระชับหลังมากๆนะครับเออเบาะนุ่มจริง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับนิดนึงเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ใช้งานได้ปกตินะปรับได้ปรับได้หกทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังใช้งานได้ปกติเลย นะอ่านี่แล้วก็รายละเอียดพวก ที่บังแดดใช้งานได้ปกติมีกระจกมาให้นะครับ มีที่ซ่อนตังภรรยามาให้หนึ่งจุดไฟส่องแผนที่ด้านหน้าก็มีมาให้กระจกมองหลังเป็นแบบธรรมดาไม่ได้ตัดแสงออโต้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับบอกเลยนะครับคันนี้สภาพดีมากนะ อยากให้มาเห็นด้วยตาเปล่านะครับ แค่เห็นในคลิปนี้ก็สวยแล้วมาดูของจริงนี่สวยกว่านะครับ นี่นะครับ อ่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผมเจ้าคันนี้ รายละเอียดต่างๆเดิมๆ คงความเป็น part เดิมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันแต่อย่างใดนะครับ นี่ปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆนะรายละเอียดต่างๆเดิมๆน็อตไม่มีไขนะครับ นี่น็อต โครงสร้างด้านหน้าขวานะครับ น็อตไม่มีไขเม็ดอาร์คกลมๆเรียงสวยๆเลยคานหน้าเป็นแนวตรงนะครับเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆแบบนี้เลยหม้อนงหม้อน้ำเดิมนะครับ นี่รายละเอียดเดิมๆให้ดูเลยด้านหน้าไม่มีการชนนะครับ หน้าซ้ายนะครับสัญลักษณ์ตัว L ยังอยู่นะนี่นะครับ น็อตเดิมๆไม่มีไขนะตัวแผ่นเพจเดิมๆนะครับ นี่นะ ตัวรหัส Engine นะ หนึ่ง เค ดี นะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ป้ายมกยังติดอยู่นะโครงสร้างเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆ part เดิมหมดเลย ขอบสันฝากระโปรงชัดเจนครับลูบไปไม่มีสีกระเทาะนะครับไม่มีรอยสะดุด นะ อาจจะมีรอยเลอะกันบ้างเดี๋ยวเราเก็บงานกันให้อีกทีหนึ่งนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนมีมาให้นะครับตัวยางรองแท่นต่างๆอันนี้มีมาให้ครบนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับรถคันนี้ นะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับแล้วอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงนะครับเข้ามาได้เลยนะครับรถคันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะบริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับ หรืออยากจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลรถก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับผมสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะครับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรขับสี่ปี สองพันสิบ นะครับ ไมล์แค่แสนโลนิดๆนะครับราคาน่าทนุถนอมมากนะครับแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจยังไงก็กิ้งก้างติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ